สวัสดีครับวันนี้ พามาชมครับ TS เก้าสิบ เกียร์ข้างแปดคูณสองครับกองใหญ่ เข้าใหม่นะครับรถ สภาพสวยมาก รถ เดิมๆนะครับ ภายนอกอาจจะดูไม่สวยครับแต่บอดี้สวย เครื่องแน่นดีครับ ใช้งานน้อยครับเครื่อง ดุมหน้าก็สวยครับ คานหน้าสวยครับไม่รั่วครับ เครื่องแห้งดีครับไม่ออกไอครับเครื่องแน่นดีครับไม่หลวม เกียร์ข้างครับแปดคูณสองสเปคนิยมครับ เดิมๆนะครับรถเดิมๆวันนี้เอามาลอง อ่าทำงานครับก็ก่อนท่านนี้ก็ทำงานหลายวันแล้วครับไม่ได้ถ่ายไว้ มันมีเยิ้มตามสภาพครับยังไม่ได้ล้างครับรถมาอย่างนี้คือใช้งานเลย รถมาอย่างนี้คือใช้งานเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับยังไม่ได้ล้างเลย คานก็แห้งๆครับ คานหน้าก็แห้งๆครับ ใส่โรตารี่ปั่นหน้าครับ ก็ฝาไฮสวยครับไม่แตกแล้วสะโพกสวยครับสเปคตัวนี้เป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับปีสองพันเจ็ด ตัวสุดท้ายครับก่อนจะ เป็นรุ่นอื่น สภาพดีมากครับบอดี้สวย คันเกียร์แน่นนะครับไม่โยกไม่รวมครับลูกหมากแน่น ล็อกใครล็อกมันครับตัวนี้ไม่มีโลกไม่มีโยกนะครับ ดับสวิตช์กุญแจธรรมดาครับเดิมๆ เครื่องก็มีเยิ้มตรง ฝาปั๊มตัวบนนะครับฝาปั๊มของเชื้อปั๊มเชื้อเพลิง เดี๋ยวจะถอดไปเช็คครับแล้วก็เช็ค พอดีใช้งานก่อนครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย คันนี้ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ปีศูนย์เจ็ด ให้ดูครับสวย ปีล่าสุดครับปีสุดท้ายปั๊มขาวใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมา ของไฮเพิ่งเปลี่ยนครับ ลูกหมากไม่รวมนะครับแน่นดี รถใช้งานน้อยครับเป็นรถงานเอ่อเป็นรถเดิมเป็นรถโรงงานน้ำตาลครับ ขอนแก่นนะครับเป็นรถลาก ลากกระเช้านะครับน่าจะเป็นรถลากพ่วงรถตัดตามรถตัดนะครับคันนี้ สภาพดีครับไม่ช้ำครับรถไม่ได้ใช้งานหนักมาก ภายนอกอาจจะดูไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ แต่เนื้อตัวสวยครับ สภาพยังคงเดิมอยู่ เดี๋ยวจะให้เขาทำงานให้ดูครับ คานหน้าก็สวยครับคันนี้ เครื่องเสียงนิ่มนะครับไม่มี เขกไม่มีอะไรเลยนิ่มดีมาก อ่ะ เอาเลยบอย เดี๋ยวจะลองทำงานให้ดูนะครับพอดีมาหว่านข้าว ยี่สิบห้าไร่ ครับปั่นไปแล้วครับครึ่งหนึ่ง ฝนจะมาแล้วครับ อีกครึ่งหนึ่งยังไม่เสร็จ ให้ดูครับการทำงาน ของ TS เก้าสิบ เสียงเงียบดีนะครับเครื่องแน่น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 ดีนะครับเครื่อง เสียงเงียบเนี่ยมากเลยครับเสียงนิ่มดีมากเลยคันนี้ ขนาดจะไม่ได้เช็คสภาพนะครับ เอามาใช้งานเลยครับ เอามาไถก่อนแล้วก็นี่ ใส่โรตารี่มาปั่นนาครับ หว่านข้าวไว้ ให้ชมการทำงานครับ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้หารุ่นนี้อยู่ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับ เอามีคันหนึ่งครับคันนั้นก็เช็คสภาพมาแล้วแต่ยังไม่ได้บิวครับ ยังไม่ได้บิวภายนอกครับก็เหลือแต่ตกแต่ง อ่ารื้อชุดสีทำใหม่นะครับ อีกคันหนึ่งที่เคยลงไปก่อนหน้านี้ ส่วนคันนี้เข้ามาใหม่ก็ หว่านข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็นะครับ จะได้ มารื้อเช็คทำสี ก็มาลองลองทำงานก่อนนะครับเพราะว่า อ่าหว่านข้าวครับติดหว่านข้าว เสียงเงียบดีนะครับเสียงนิ่มมากเลย ระบบระบบทุกอย่างใช้ได้หมดแล้วครับ พี ซี โอ ใช้ได้มาถึงใส่โรตารี่ปั่นเลยนะครับ ก็รีบปั่นนะครับเพราะว่าฝนจะมาแล้วครับฟ้าครึ้มแล้วครับ คันนี้ก็ถ้าทำเสร็จก็ตกอยู่แปดแสนปลายๆนะครับ เช็คใหม่ทั้งคันเหมือนคันที่เคยลงนะครับ บิวใหม่เรียบร้อยครับตกแต่งให้ ให้ดูสภาพเดิมก่อนครับก่อนบิวว่ารถใช้งานได้หรือเปล่า รถจึงใช้งานปกตินะครับแค่ อาจจะมีรั่วซึมบ้างระบบอาจจะต้องเช็คบ้างบางจุดนะครับ แต่ส่วนมากถ้าทำงานเสร็จคือผมจะทำทางรัฐจะทำให้ ดีเลยนะครับเช็คให้เลยเรียบร้อย เสียงนิ่มมากครับคันนี้ อ่าขนาดวิ่งเกียร์สี่เกียร์สามบนถนนนะครับยังไม่มีเสียงเพลาหน้าหอนนะครับขนาด เพลาหน้าไม่ปลดนะครับคันนี้ ยังไม่ได้แปลงครับ ก็มาสภาพนี้ก็คือใช้งานเลย ยังยังนิ่มนะครับขนาดเพลาหน้ายังไม่ออกนะครับ คาโฟวินไว้สเปคนิยมเลยครับตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ลงให้ชมครับคลิปการทำงานก่อนที่จะรื้อเช็คระบบนะครับแล้วก็บิว รถใช้งานดีเลยครับคันนี้ เติมน้ำมันทำงานได้เลยครับ ปั่นก็ละเอียดดีนะครับ วิ่งเกียร์หนึ่งนะครับ วิ่งเกียร์หนึ่งไฮนะครับ ปั่นละเอียดดีอยู่ครับ เสียงเงียบมากครับคันนี้ ขนาดสภาพเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้เช็คเลย ครับผมถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้ว่างครับ อ่าตอนนี้เรามีรถว่างหลายคันนะครับ ที่พร้อมทำให้นะครับ ลูกค้าสนใจสั่งเข้ามาได้ครับ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเลยครับหกหกสี่ศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ ที เอส เก้าสิบ นะครับ มีหลากหลายรุ่นหกหกหกพันหกเพลาเดียวหกหนึ่งศูนย์เพลาเดียว นะครับ มี หลากหลายรุ่นนะครับ อ่า สอบถามเข้ามาได้นะครับ หกหนึ่งศูนย์เรามีสามคันครับหกหนึ่งศูนย์อ่าเป็นคันหน้าคาราโร่ครับเกียร์แปดคูณสอง อ่าพร้อมทำให้เลยครับคันมีสามว่างมีว่างสามคันนะครับ ส่วน ที เอส เก้าสิบ มีสองคันนะครับสเปคเดียวกันครับเกียร์ข้างกรองใหญ่ อ่าอีกสองคันก็จะเป็นหกสี่ศูนย์นะครับเป็นคันหน้าคาราโร่ อีกคันหนึ่งเช็ค บิวแล้วครับอีกคันหนึ่งก็ เช็คแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่ได้บิวครับ ก็เดี๋ยว จะลงคลิปให้ดูครับถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เก้าสี่สามนะครับ อ่าย้ำอีกรอบนะครับเบอร์ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เก้าสี่สามนะครับ คล่องตัวดีนะครับ ที เอส ครับผม เดี๋ยวไว้ติดตามกันชมกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ